สวัสดีครับ ร้านต้าอะไรแต่งครับ คลิปนี้มารีวิวโคมไฟหน้าของเวฟ ร้อยสิบ แอล อี ดี นะครับ เป็นโคมดำนะครับ ติดตั้งไฟโปรเจคเตอร์หลอดใหญ่นะครับ เป็นสีแดง และมีไฟหรี่เลี้ยวสองข้างสองสีนะครับ เป็นสีน้ำเงินกับสีม่วงครับ ชุดนี้ใส่ได้ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า จนถึงปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ และสุดท้ายนี้ต้องขอบคุณพรีเซนเตอร์นะครับ ที่มาช่วยผมถ่ายคลิปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันเลยครับ ขอบคุณครับ
มาคุกใจไอไว้แล้วก็ไป เออจัดการจะมั่งอะต้า